ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถนนสายยาว สายลมและหิมะเป็นเสียงสะอื้นคล้ายหญิงสาวร้องไห้สายลมปกคลุมดวงจันทร์หิมะปกคลุมดวงดาวถนนสายเก่าแก่และยืดยาวแห่งนี้มืดสนิทและมีจิตสังหารรุนแรงซ่อนอยู่ วินาทีที่หวังหลินและให้จือหยุดลงหิมะเบื้องหน้าตกลงมาอย่างรวดเร็วเกล็ดหิมะจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นรวมกันเบื้องหน้าหวังหลินด้วยพลังสายหนึ่งและก่อเกิดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มันทะยานเข้าหาหวังหลินและให้จือระหว่างทางได้รวมหิมะมากขึ้นและขยายขนาดเป็นหลักพันฟุตในพริบตา ขณะเดียวกันมีรูปทรงสามเหลี่ยมเกิดขึ้นด้านหลังหวังหลินและให้จือหลังจากดูดซาบเกล็ดหิมะจำนวนมากเข้ามาจึงพุ่งเข้าหาด้วยจิตสังหารเต็มเปี่ยม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตา เจ้าระวังหลังข้าจะระวังข้างหน้าในใจหวังหลินรู้สึกถึงอันตรายเขาไม่สงสัยในตัวให้จือแม้เรื่องนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับนางหวังหลินก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง หลังจากหวังหลินเอ่ยขึ้นจึงพุ่งทะยานเข้าหารูปทรงสี่เหลี่ยมตรงหน้า ให้จือมีท่าทีมืดมนใบหน้างดงามของนางเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว นางโกรธที่มีคนใช้นางที่กำลังชักชวนหวังหลินไปภูเขาจักรพรรดิเพื่อเข้ามาสังหารเขา เมื่ออีกฝ่ายทำสำเร็จได้เรื่องนี้จะสั่นคลอนไปทั้งเผ่าเทพและอาจารย์ของนางก็จะโดนร่างแหไปด้วย นางรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาอธิบายคำพูดทุกคำไร้ความหมายพอนางได้ยินคำพูดที่หวังหลินเชื่อใจนางรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาแต่บนใบหน้าผุดจิตสังหารตรงเข้าหาคนที่วางกับดักนี้เอาไว้ ให้จือหันกลับมาโดยไม่ลังเลพุ่งตรงเข้าหาลวดลายสามเหลี่ยม หวังหลินก้าวออกไปสามก้าววินาทีนั้นรอยสักกระทิงสวรรค์ปรากฏขึ้นรอบตัวเมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้หวังหลินจะใช้พลังเต็มที่โดยไม่ลังเล หนึ่งกำปั้นปรากฏภาพติดตามจำนวน เก้าสิบแปด ภาพบนถนนยาวแห่งนี้กลายเป็นภาพที่น่าตกตะลึงภาพทั้งหมดโยนกำปั้นออกมาพร้อมกันหลังจากผสานเข้ากับร่างหวังหลินมันจึงกลายเป็นวิชารวมกันทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า วิชา กำปั้นนี้มีถึง ยี่สิบสาม วิชาทั้งหมดมี เก้าสิบเก้า วิชาซึ่งไม่สามารถใช้ได้เต็มกำลังดังนั้นพลังบางส่วนจึงขาดหายไป แต่กำปั้นของหวังหลินหยุดกึกสามครั้งจากครั้งแรกร่างแก่นแท้ห้าธาตุทับซ้อนกับร่างดั้งเดิมจำนวนวิชาในกำปั้นจึงเพิ่มจาก ยี่สิบสาม ไปเป็น สี่สิบหก หยุดกึกครั้งที่สองจำนวนวิชาในกำปั้นเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเก้า วินาทีที่เขาปะทะกับรูปทรงสี่เหลี่ยมกำปั้นหวังหลินหยุดกึกอีกครั้งจำนวนวิชาเพิ่มขึ้นเป็นครั้งที่สามจนถึง เก้าสิบสอง จากการใช้ร่างอวตารในมิติว่าง ด้วยเกราะวิญญาณแต่ละกำปั้นมี เก้าสิบสอง วิชาด้วย เก้าสิบเก้า กำปั้นผสานกันเป็นหนึ่งเข้าปะทะกับรูปทรงสี่เหลี่ยม โลกพลันเปลี่ยนสีสันและเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องหิมะทั้งหมดภายในระยะพันฟุตรอบตัวหวังหลินถึงกับกระจัดกระจายราวกับพื้นที่แห่งนี้กลายเป็นหลุมดำรูปทรงสี่เหลี่ยมสันเทาและระเบิดในทันทีมันถูกทำลายด้วยกำปั้นของหวังหลิน แม้มันจะพังทลายแต่มีพลังประหลาดอยู่ภายในพลังนี้เข้าไปในร่างหวังหลินตอนที่กำปั้นเข้าสัมผัสกับรูปทรงสี่เหลี่ยมทำให้หวังหลินต้องหยุดชะงัก พลังเข้าไปในร่างและกลายเป็นตาข่ายข้างในเส้นชีพจรและโลหิตกลายเป็นผนึกอยู่ในร่าง หวังหลินไม่รู้ว่าพลังลึกลับนี้คืออะไรแต่เขารู้สึกว่ามันคือพลังแห่งความว่างเปล่าเพราะมีตัวตนเมื่อพ่ายแพ้มันจึงจะหายไป พลังแห่งความว่างเปล่านี้หวังหลินเห็นเพียงครั้งเดียวจากราชครูชางส่วนเต้า จังหวะที่เกิดผนึกขึ้นในร่างหวังหลินและเขาหยุดชะงักมีร่างสามคนปรากฏในหิมะเบื้องหน้าทั้งสามถูกหิมะและสายลมปกคลุมจนแทบไม่สามารถมองเห็นหน้าตาได้ชัดเจนและคล้ายกับเป็นภาพมายาทั้งสามสร้างผนึกเพื่อควบแน่นสายลมและหิมะเข้าไปในฝ่ามือขวาจากนั้นพุ่งเข้ามาหาหวังหลิน ขณะเดียวกันมีอีกสามคนปรากฏขึ้นด้านซ้ายของหวังหลินและมีอีกสามปรากฏด้านขวาพวกเขาปกคลุมร่างด้วยสายลมและหิมะสามคนด้านซ้ายยื่นนิ้วโป้งออกมาสามคนด้านขวายื่นนิ้วก้อยออกมาชี้ใส่หวังหลิน มีร่างเงาปรากฏขึ้นด้านหลังหวังหลินเช่นกันการกระทำของแต่ละคนล้วนตรงกันข้ามกันสามกลุ่มด้านหน้ากระแทกฝ่ามือเข้ามาใส่หวังหลิน ด้านบนหวังหลินปรากฏขึ้นอีกสามคนทั้งสามคนไม่ได้ทำฝ่ามือหรือใช้ดัชนีแต่แทงหวังหลินด้วยกระบี่เงิน ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาและด้านบนทั้งหมดมีสิบห้าคนปรากฏขึ้นมาสังหารในเวลาเดียวกัน ทั้งหมดสิบห้าคนมีระดับบ่มเพาะผู้สูงส่งชั้นฟ้าโจมตีในตอนที่ระดับบ่มเพาะของหวังหลินถูกปิดผนึก หวังหลินรีตาแคบและส่งเสียงคำรามออกมาในยามวิกฤตเขาใช้พลังเต็มที่ของกรวิญญาณโดยไม่ลังเลและใช้พลังบัญชาโบราณเต็มกำลังเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแกร่งเท้าขวาเหยียบลงพื้นอย่างโหดเหี้ยม เสียงดังปังฟังดูคล้ายภูเขากำลังทะลังท้ายหวังหลินใช้แรงดีดเพื่อเคลื่อนไหวด้วยความเร็วเกินจินตนาการเขาไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าแต่ถอยหลังแทนแผ่นหลังจึงกระแทกเข้าใส่มือของคนสามคน ตึงตังตึงตังตึงตัง ร่างเงาทั้งสามด้านหลังหวังหลินกระอักโลหิตพวกเขาโดนพลังตีกลับจากร่างแข็งแกร่งของหวังหลินผ้าคลุมใบหน้าพัดปลิวเผยให้เห็นตัวตนของแต่ละคน ทั้งสามเป็นชายชราหวังหลินไม่เคยเจอมาก่อน แต่ละคนเผยความหวาดกลัวขณะที่พวกเขาล่าถอยหวังหลินเองก็ถอยผ่านสามคนนั้นเช่นกันสองมือยื่นออกมาและคว้าจับศีรษะชายชราสองคนอย่างโหดเหี้ยมจากนั้นบีบอย่างอำมหิตด้วยแววตาจิตสังหารเต็มเปี่ยม พริบตาเดียวโลหิตสาดกระจายทั้งสองคนถูกหวังหลินสังหารในทันทีเขาสูดเอาวิญญาณดั้งเดิมเข้าไปในร่างกายส่วนคนสุดท้ายหวังหลินใช้ร่างกายกระแทกเข้าใส่อีกครั้งให้ร่างแตกสลาย จากสิบห้าคนมีสามคนตายในทันทีที่เหลืออีกสิบสองคนไม่หยุดชะงักพวกเขาพุ่งเข้าหาหวังหลินด้วยความเร็วสูงมากและเข้าใกล้ในพริบตาสามคนด้านหน้ากระอักโลหิตแลกเปลี่ยนเป็นพลังเพิ่มความเร็วพริบตาเดียวอยู่ห่างหวังหลินไม่ถึงห้าฟุต หวังหลินยกแขนซ้ายขึ้นมาสะบัดใช้หนึ่งแขนขัดขวางฝ่ามือสามคน ทั้งสามคนล้วนสันเทาสายลมเปิดเผยใบหน้าส่วนคนทั้งหกจากซ้ายและขวากลับชี้มาที่ด้านข้างหวังหลิน หกดัชนีร่อนลงใส่หวังหลินทำให้ใบหน้าซีดเผือดทันทีพลังเขตอาคมในร่างกายเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลระดับบ่มเพาะอ่อนแอลงอย่างมากขณะเดียวกันในท้องฟ้ามีกระบี่สามเล่มพุ่งเข้าหาหวังหลินร้องคำรามและยกแขนซ้ายขึ้นชกทั้งสามมีสองกระบี่แตกสลายและเจ้าของร่างแตกกระจายแต่มีอีกคนเข้ามาใกล้และแทงกระบี่ขนาดสามนิ้วเข้าหาหน้าผากหวังหลิน ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างกายโลหิตไหลย้อมเข้าสู่เบ้าตาทำให้โลกเบื้องหน้าเปลี่ยนกลายเป็นสีโลหิต สายตาสงบนิ่งถูกโลหิตขวางกั้น ดังนั้นคนภายนอกจึงไม่สามารถมองเห็นความสงบนิ่งของหวังหลินได้หวังหลินร้องคำรามโดยไม่ลังเลและลากทั้งสิบสองคนไปยังปลายสุดของถนน สายลมและหิมะยิ่งรุนแรงมากขึ้น วินาทีนั้นมีเสียงดังสนั่นออกมาจากพื้นดินด้านล่างหวังหลินพร้อมกับร่างเงาสามคนพุ่งออกมาทั้งสามคนชุดสีดำสองมือสร้างผนึกและชี้เข้าใส่ร่างตัวเองเปิดเสียงสนั่นและพุ่งหาหวังหลินคล้ายกับเป็นวิญญาณดั้งเดิม ร่างเงาอีกเก้าร่างปรากฏขึ้นบนถนนพวกมันพุ่งเข้าหาหวังหลินโดยไม่ลังเลแต่ละมือสร้างผนึกใช้วิชาพิเศษเพื่อผสานกันเป็นมังกรน้ำแข็งร้องคำรามและพุ่งเข้าใส่ หวังหลินผู้สูงส่งชั้นฟ้าให้จือส่งเสียงโหยหวนจากด้านหลังด้วยความแข็งแกร่งของนางจึงไม่สามารถอยู่ได้นานนัก แต่ทั้งเก้าคนไม่ได้ต้องการสังหารนางพวกเขาเพียงต้องการให้นางอยู่ในกับดักต่อไป เอาแบบนี้ใช่หรือไม่สายตาเปื้อนโลหิตของหวังหลินยังคงสงบนิ่งเกิดจิตสังหารกระพริบวาบและพอมังกรน้ำแข็งเข้าใกล้เขาจึงหยุดชะงัก การหยุดนี้ทำให้กระทิงสวรรค์ตัวยักษ์ย้ายปรากฏขึ้นรอบตัวหวังหลินมันดูน่าตกตะลึงคล้ายกับกระทิงสวรรค์ตัวจริงได้รับการฟื้นคืนชีพ พวกเจ้าทั้งหมดตายหวังหลินเงยหน้าขึ้นมาศีรษะกระทิงสวรรค์เชิดขึ้นและชนเข้ากับมังกรน้ำแข็งเจ้ามังกรส่งเสียงร้องโหยหวนรอยแตกร้าวแผ่กระจายออกไปและแตกกระจาย พอมังกรน้ำแข็งแตกกระจายร่างทั้งเก้าปรากฏขึ้นมาด้วยใบหน้าหวาดกลัวทั้งกระอักโลหิตและกระเด็นกลับไป แต่การล่าสังหารยังไม่จบ สายลมและหิมะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า การต่อสู้นองเลือด กระทิงสวรรค์ปรากฏขึ้นมากระแทกมังกรน้ำแข็งทั้งยังตรงเข้าใส่คนอีกสิบสองคนที่เข้ามาใกล้หวังหลินไปด้วย มองไกลๆฉากเหตุการณ์นี้คล้ายกับภาพวาดหากมีใครสักคนวาดมันขึ้นมาคงได้รับการส่งต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน บนภาพวาดมีกระทิงสีทองขนาดยักษ์ย้ายพร้อมไปด้วยเซียนสิบสองคนล้อมรอบมีหกคนอยู่ทางด้านซ้ายและขวาชี้ดัชนีเข้าหากระทิงสวรรค์ ทว่าร่างแต่ละคนสั่นเทาและกระอักโลหิตกระเด็นกลับไปดัชนีและแขนแตกสลายเป็นกองโลหิต สามคนด้านหน้ากดฝ่ามือตัวเองลงไปแต่ร่างระเบิดเป็นหมอกโลหิตและยังล่าถอยอย่างรวดเร็ว ส่วนคนทั้งสามที่ใช้กระบี่แทงเข้าหน้าผากกระทิงสวรรค์พวกเขาเริ่มล่าถอยแต่กระบี่ก็พังทลายและถูกกระทิงสวรรค์โจมตีใส่จนกระอักโลหิตและถอยร่น กลุ่มที่น่าเวทนาที่สุดคือร่างเงาสีดำสามคนพวกเขาอาจจะพยายามครอบงำร่างหวังหลินแต่ในวินาทีนั้นได้มีกระทิงสวรรค์ปรากฏขึ้นมาร่างเงาทั้งสามจึงถูกกระทิงสวรรค์กลืนกิน กระทิงสีทองร้องคำรามหวังหลินใช้ฝ่ามือสร้างผนึกก่อนจะชี้ออกไปกระทิงสีทองพุ่งตรงเข้าปะทะกับคนทั้งเก้าที่กลายร่างเป็นมังกรน้ำแข็งจนพวกมันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนกระทิงสวรรค์ไม่หยุดแค่นั้นมันพุ่งตรงไปยังสุดถนนก่อนระเบิดตัวเอง พลังการระเบิดมากพอที่จะสั่นคลอนทั่วบริเวณและทำให้ทั้งเมืองทิศตะวันออกพังทลายแต่การพังทลายนี้เกิดขึ้นกับสายลมและหิมะเท่านั้นสิ่งก่อสร้างไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย หวังหลินหรี่ตาแคบและก้าวไปข้างหน้าปรากฏตัวเบื้องหน้าสามคนที่หลบหนีการไล่ล่าของกระทิงสวรรค์หวังหลินเปลี่ยนกลายเป็นหมอกและเข้าห่อหุ้มอีกฝ่ายทั้งดูดซาบเลือดเนื้อและกลืนกินวิญญาณดั้งเดิมจนเกิดเสียงร้องเกินพรรณนาจากนั้นสายหมอกก็แผ่กระจายไปหาที่เหลือ หกคนที่ใช้ดัชนีต่างก็รีบถอยพอเห็นสายหมอกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มจึงเกิดความสิ้นหวังและถูกกลืนกินทันที ขณะเดียวกันดาบหยินผุดขึ้นมาในสายหมอกและฟาดฟันเข้าใส่ร่างที่กำลังหนีในท้องฟ้าจำนวนสามคนร่างแต่ละคนสั่นเทาและถูกผ่าครึ่งจากนั้นวิญญาณดั้งเดิมถูกสายหมอกดูดซาบไป เสียงสายลมและหิมะปะปนกับเสียงสะอึกสะอื้นหวังหลินที่ได้เปลี่ยนกลายเป็นหมอกพลันกวาดเข้าหาคนทั้งเก้ารอบตัวให้จือ ทั้งเก้าคนเป็นพยานรู้เห็นฉากอันน่าหวาดกลัวด้วยสองตาและล้มเลิกการโอบล้อมให้จือพวกเขาถอยหนีอย่างบ้าคลั่งแต่ความเร็วมิอาจเทียบกับสายหมอกหวังหลินได้ ดังนั้นจึงถูกไล่ตามทันและโดนสายหมอกที่แผ่กระจายไปเหลือทิ้งไว้เพียงโครงกระดูก รอบด้านเงียบสงัดและมีแต่โครงกระดูกสายหมอกที่เกิดจากหวังหลินได้กลับคืนมาอยู่ข้างให้จืออีกครั้งเขามีใบหน้าซีดและกระอักโลหิตลงบนหิมะเป็นภาพที่น่าตกตะลึง ไปกันเถอะหวังหลินก้าวทะยานและพุ่งเข้าหาปลายสุดถนน ให้จือกัดริมฝีปากและติดตามไปการต่อสู้ครั้งนี้นางพบว่าเข้าร่วมสู้ได้ยากยิ่งมีคนรุมมากกว่าสามสิบคนแต่ละคนล้วนมีระดับผู้สูงส่งชั้นฟ้า ให้จือมีสหายหลายคนและส่วนใหญ่เป็นผู้สูงส่งชั้นฟ้าแต่นางไม่เคยเจอสามสิบคนนี้มาก่อนทุกคนล้วนเป็นคนแปลกหน้า พวกมันไม่ใช่เซียนผู้สูงส่งชั้นฟ้าระดับบ่มเพาะแต่ละคนเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยการใช้พลังบังคับมันอยู่ได้ไม่นานเหตุผลที่หวังหลินมั่นใจเป็นเพราะเขากลืนกินวิญญาณดั้งเดิมของพวกมันมากกว่าสามสิบคนหวังหลินต้องใช้มาสร้างเส้นชีพเจียนอีกสายแต่กลับพบว่าวิญญาณดั้งเดิมไม่บริสุทธิ์และยังต้องใช้เวลาหลอมรวมอีก อย่างไรก็ตามแม้จะรวมทั้งหมดนี้แล้วก็ทำได้แค่สร้างเส้นชีพจรเซียนขึ้นได้อีกหนึ่งสายเท่านั้นและจากการดูดซาบมาหวังหลินจึงมั่นใจว่าพวกมันมีชีวิตอยู่ได้เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น นี่เป็นราคาที่ต้องแลกไปอย่างมหาศาลเพิ่มระดับบ่มเพาะขึ้นอย่างมหาศาลถึงกับแลกมาด้วยชีวิตและอยู่ได้เพียงหนึ่งชั่วโมง หวังหลินตอนนี้มีเส้นชีพจรเซียนอยู่ห้าสายและสามารถสร้างภาพติดตาได้เก้าสิบแปดร่างหากเขาสามารถสร้างเพิ่มได้อีกสายระดับพลังการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นอีกมหาศาล ในกับดักนี้มีเงาของราชครูอยู่ด้วยข้ายังไม่ได้ขจัดพลังจากรูปทรงสี่เหลี่ยมไปข้าทำได้แค่ชะลอมันไว้เท่านั้นหากยังแก้ไขผนึกนี้ไม่ได้พลังต่อสู้ของข้าจะได้รับผลกระทบหวังหลินพุ่งเข้าหาสายลมและหิมะเข้าใกล้สุดขอบถนนมากขึ้น เขาค้นความทรงจำของวิญญาณดั้งเดิมพวกนั้นอย่างรวดเร็วแต่มันเป็นภาพเลือนลางไปหมดมีใครบางคนได้ลบความทรงจำไปแล้ว สถานที่แห่งนี้ถูกปิดผนึกไปด้วยก่อนหน้านี้ข้าลองใช้พลังของกระทิงสวรรค์เพื่อทะลวงเขตอาคมแต่มันก็ไม่สะทกสะท้านเลยคนที่วางเอาไว้คงพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการได้รับการช่วยเหลือจากภายนอก คงไม่ต้องคิดถึงการให้มหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้มาช่วยเลยหากข้าวางกับดักนี้เองก็คงเตรียมการไว้สองอย่างหนึ่งคือปิดบังกลิ่นอายทุกอย่างที่นี่และอีกเรื่องคือหาคนมาขัดขวางมหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้แซงทำเป็นว่ามหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้ไม่ได้เป็นคนวางเอาไว้แต่สัญชาตญาณของข้าก็บอกว่าไม่ใช่จิ๋วตี้เช่นกันคนที่วางกับดักนี้บางทีกำลังรอจังหวะสังหารข้าอยู่หวังหลินคิดทุกอย่างด้วยความรวดเร็วพลางพุ่งเข้าหาปลายสุดถนนพร้อมกับให้จือไปด้วย แต่วินาทีนั้นมีสามร่างปรากฏขึ้นมาในสายลมและหิมะสามร่างทะยานขึ้นไปในอากาศและจ้องมองหวังหลินจากนั้นเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสีแดงสามสายเข้ามาใกล้ ทั้งสามคนยังไม่เข้ามาใกล้แต่พลังใกล้เคียงกับผู้สูงส่งชั้นเทวะที่แผ่กระจายออกมาจากร่างกาย ด้านหลังสามคนนั้นมีคนก้าวเดินออกมาจากสายลมหิมะอีกสองคนสองคนนี้มีระดับผู้สูงส่งชั้นเทวะทั้งสองยกแขนขึ้นมาอย่างเยือกเย็นและมีสายลมสีดำหวีดหวิวกลายเป็นอสรพิษสีดำสองตัวม้วนอยู่ในท้องฟ้า ผู้ส่งสารกรอวิญญาณหวังหลินจำทั้งสองคนนั้นได้เพียงแค่ชำเลืองมอง สองคนนี้ดูไม่ค่อยคุ้นหน้าข้าเคยเห็นผู้สูงส่งชั้นเทวะที่เหลืออีกสี่สิบแปดคนในสำนักตะวันม่วงแต่ไม่เคยเห็นหน้าสองคนนี้และไม่มีใครที่มีเกราะวิญญาณ พวกนั้นต้องยกระดับบ่มเพาะมาถึงผู้สูงส่งชั้นเทวะผ่านวิธีพิเศษและจากนั้นก็ได้รับเกราะวิญญาณ ในเมืองหลวงคนเดียวที่สามารถทำเช่นนี้ได้คือจักรพรรดิเทพ หวังหลินมีสายตาเย็นเยียบยกเท้าขึ้นมาและใช้แขนซ้ายผลักให้จือไปข้างๆให้จือถอยกลับไปพวกมันจะไม่ทำอันตรายเจ้าอย่าเข้าร่วมการต่อสู้นี้ หวังหลินให้จือดูเคร่งเครียดและต้องการอธิบายแต่หวังหลินใช้แขนซ้ายผลักนางออกมาไกลหลายร้อยฟุตนางมองดูหวังหลินพุ่งเข้าหาทั้งห้าคนราวกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ทั้งห้าคนนั้นมีสามคนสวมชุดสีขาวและสองคนสวมชุดสีดำพวกเขาเปลี่ยนเป็นลำแสงห้าเส้นพุ่งเข้ามาใกล้หวังหลินอย่างรวดเร็ว สายลมหิมะโมกระหน่ำบนถนนที่ปกคลุมไปด้วยซากศพสายลมหิมะทวีความรุนแรงมากขึ้นพร้อมด้วยคนทั้งหกที่เริ่มการเข่นฆ่าสังหารรอบที่สอง ข้าหวังหลินร้องคำรามด้วยแววตาแดงฉานแขนขวาเปลี่ยนกลายเป็นดาบหยินพุ่งเข้าไปกับเขา การต่อสู้แห่งความตายนี้ไม่มีอะไรหวือหวาสามคนชุดขาวด้านหน้าไม่ได้ใช้วิชาอะไรมากมายหนึ่งคือรวมพลังเปลี่ยนกลายเป็นสายลมหิมะกวาดเข้าหาหวังหลิน ส่วนวิชาที่สองคือการทำลายตัวเอง เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วบริเวณหลังจากหวังหลินใช้ดาบผ่าสายลมหิมะไปเขาก็เผชิญหน้ากับการทำลายตัวเองของสามคนชุดขาวหวังหลินพลันสะบัดแขนขวา ประทับวิญญาณสงครามทั้งเก้าสิบเก้าวิชาก่อเกิดเป็นรูปร่างขึ้นมามีสมจริงอยู่เก้าสิบสองวิชาและควบแน่นเข้าด้วยกันเพื่อต่อต้านพลังทำลายล้างของเซียนชุดขาวสามคน ถึงจะเกิดเสียงดังกึกก้องก็ไม่สามารถทำให้เขตอาคมที่นี่พังทลายได้เพียงหวังหลินพุ่งทะยานออกไปชายชุดดำอีกสองคนที่ห่อหุ้มด้วยอสรพิษสีดำได้พุ่งทะยานเข้าหาเช่นกัน เกิดการปะทะเสียงดังสนั่นชายชุดดำสองคนกระอักโลหิตหนึ่งในนั้นระเบิดร่างส่วนอีกคนมีเส้นโลหิตยาวผุดขึ้นบนหน้าผากก่อนจะถูกผ่าครึ่ง หวังหลินพุ่งต่อไปอีกร้อยฟุตนะร่างกายเดินดาบหยินแทงลงไปในพื้นพลางกระอักโลหิตเป็นไอสีขาวออกมา ขณะที่หวังหลินประคองตัวเองด้วยดาบหยินดัชนีข้างหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังมันตรงเข้าสู่หลังมือของหวังหลินอย่างเงียบงัน ดัชนีนี้มีพลังประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้ราวกับไม่มีอยู่จริงแต่มันปรากฏขึ้นมาเหมือนมหาชั้นฟ้าที่สามารถสร้างขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้ ดัชนีชี้ลงไปพออยู่ห่างจากหวังหลินเจ็ดนิ้วหวังหลินไม่ได้หันกลับมาแต่พุ่งไปข้างหน้าเอี้ยวตัวมาแทน ดาบหยินที่แทงใส่พื้นดินจึงตวัดไปข้างหลังเข้าปะทะกับดัชนี ดาบหยินของหวังหลินเกิดรอยแตกร้าวจำนวนมากเศษดาบนับไม่ถ้วนสะท้อนผ่านแววตาที่สงบนิ่งของหวังหลินคล้ายกับเขาไม่ประหลาดใจที่ดาบแตกสลายตอนนี้สายตาหวังหลินเป็นสีทองแพรวๆแสงสีทองนี้มาจากร่างอวตารที่แข็งแกร่งที่สุดในมิติว่างเขายังไม่เคยใช้ร่างอวตารเพราะกำลังรอให้ดัชนีข้างนี้ปรากฏขึ้นมา มันคือดัชนีของคนที่วางรูปทรงสี่เหลี่ยมเพื่อลดพลังต่อสู้ของหวังหลิน เมื่อแสงสีทองปรากฏขึ้นมาในแววตาเขตอาคมในร่างหวังหลินจึงอ่อนแอลงอย่างยิ่งและแตกสลายระดับบ่มเพาะทั้งหมดฟื้นคืนมาแสงสีทองสะท้อนเศษดาบหยินออกไปจนกลายเป็นค่ายกล แก่นแท้เขตอาคมของหวังหลินนั้นสมบูรณ์ไปแล้วเขาจึงสามารถวางค่ายกลได้ทุกเมื่อที่ต้องการ หวังหลินใช้เศษดาบหยินสะท้อนแสงจากดวงตาไปสร้างค่ายกลขนาดเล็ก จากนั้นยกแขนซ้ายขึ้นมาเข้าหาแสงสีทองและชี้ใส่ดัชนีที่กำลังชี้มาหาเขา ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไม่ไป ดัชนีครั้งนี้คือพลังสูงสุดของหวังหลินไม่เพียงแต่จะมีร่างอวตารในมิติว่างแต่ยังมีพลังสูงสุดของกรอบวิญญาณร่างแก่นแท้ห้าธาตุและร่างแก่นแท้สายฟ้าปรากฏขึ้นมาแม้แต่แก่นแท้นามธรรมทั้งสามยังปรากฏเพื่อกลายเป็นวังวนสามแห่งด้านหลังหวังหลิน พลังทุกอย่างเข้าสู่ดัชนีด้วยค่ายกลที่สร้างจากแสงสีทองและเศษกระบี่หวังหลินจึงสามารถระเบิดพลังของร่างอวตารในมิติว่างไปถึงขีดสุดได้ หวังหลินต้องการใช้ดัชนีนี้สังหารคนที่อยู่เบื้องหลังดัชนีหวังหลินเป็นคนแบบนี้เสมอหากมีใครพยายามสังหารเขาเขาก็จะสังหารมันตอบแทน สายลมหิมะส่งเสียงดังกึกก้องไปบนถนนดัชนีที่ปรากฏจากความว่างเปล่าพลันปะทะกับดัชนีของหวังหลินที่เต็มไปด้วยพลังสังหาร เมื่อสองดัชนีปะทะกันพลังบัญชาโบราณของหวังหลินจึงพรั่งพรูออกมา ภาพติดตา เก้าสิบแปด ร่างจากเส้นชีพจรทั้งห้าได้ผสานกันเป็นหนึ่งและด้วยพลังจากกระทิงสวรรค์จึงกลายเป็นคลื่นกระแทกรอบที่สองเข้าต่อสู้กับดัชนี เสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วโลกราวกับสายฟ้าในคืนอันมืดมิดทำให้ให้จื่อที่กำลังวิ่งไปขอความช่วยเหลือต้องหยุดชะงักและไม่สามารถก้าวไปต่อได้ ดัชนีหยุดชั่วขณะและเส้นโลหิตบวมเป่งคล้ายกับไม่สามารถทนต้านดัชนีของหวังหลินได้ แต่นี่ยังไม่จบร่างแก่นแท้ห้าธาตุร่างแก่นแท้สายฟ้าและแก่นแท้นามธรรมทั้งสามได้กลายเป็นคลื่นกระแทกลูกที่สามเป็นการโจมตีที่แฝงการรู้แจ้งแห่งเต๋าของหวังหลินตลอดชีวิต โลหิตไหลลงมาจากดัชนีของหวังหลินแต่เขาไม่ถอยส่งเสียงคำรามและพุ่งต่อไป ระลอกคลื่นรอบที่สี่มาจากร่างอวตารของหวังหลินในมิติว่างพลังนี้มาจากสายตาของหวังหลินและเปลี่ยนกลายเป็นแสงสีทองห่อหุ้มปลายนิ้วด้วยเศษดาบหยินรอบด้านสะท้อนแสงดัชนีของหวังหลินจึงกลายเป็นสีทอง ดัชนีทอง พลังสูงสุดทำให้อีกดัชนีต้านทานได้ครู่เดียวและพังทลายทันที แต่ขณะที่ดัชนีพังทลายเสียงสงบนิ่งดังกึกก้องขึ้นมา เพราะมีพ่ายแพ้เมื่อเกิดขึ้นใหม่จึงจะมีตัวตน เพียงคำพูดเหล่านั้นดังออกมาดัชนีที่พังทลายก็สร้างขึ้นมาใหม่ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นและปะทะกับดัชนีของหวังหลินอีกครั้ง เพราะมีตัวตนเมื่อพ่ายแพ้จึงกลายเป็นความว่างเปล่า พอสองดัชนีสัมผัสกันพลังบัญชาโบราณของหวังหลินจึงหายไปราวกับกลายเป็นความว่างเปล่านอกจากนี้วิชาที่เขารวบรวมและพลังของกระทิงสวรรค์ยังหายไปด้วยราวกับถูกปัดเป่าออกไป แม้แต่ร่างแก่นแท้ห้าธาตุและร่างแก่นแท้สายฟ้ายังหายไปด้วยอำนาจของพลังประหลาดนี้แต่แก่นแท้นามธรรมทั้งสามของเขายังเหลืออยู่ สามแก่นแท้นี้คือแก่นแท้แรกเริ่มของหวังหลินพวกมันเป็นตัวแทนความรู้ความเข้าใจทั้งชีวิตของหวังหลินเป็นความเข้าใจชีวิตและความตายเวรกรรมและจริงเท็จที่ไม่มีพลังใดจะขับไล่ไปได้ สิ่งที่เหลืออยู่อีกคือแสงสีทองจากร่างอวตารของหวังหลินในมิติว่าง โลหิตหวังหลินไหลออกมาจากมุมปากเพียงเขากระเด็นถอยหลังจึงสะบัดแขนขวาให้ค่ายกลเศษดาบหยินทยานเข้าหาดัชนีที่พังทลายไปแต่ดูเหมือนมันกำลังจะก่อตัวขึ้นใหม่เป็นครั้งที่สาม เสียงดังสนั่นกึกก้องบนถนนหิมะคล้ายกับหยุดลงดัชนีที่กำลังจะก่อตัวขึ้นได้พังทลายอีกครั้งแต่มันเผยสัญญาณฟื้นคืนเป็นครั้งที่สี่ หวังหลินรีบถอยและมาถึงปลายสุดถนนซึ่งคือสุดขอบผนึกเขาเพียงแค่ต้องทำลายผนึกตรงจุดนี้เพื่อออกไปจากกับดัก แต่ขณะที่เข้าไปใกล้กลับมีระลอกคลื่นโผล่ออกมาจากบ้านทั้งสองฝั่งถนนและปรากฏร่างคนขึ้นอีกร้อยร่าง ทั้งร้อยร่างล้วนมีสายตาไม่แยแสวินาทีนั้นทุกคนยกแขนขึ้นมาปรากฏคันธนูเล็งมาที่หวังหลินทุกคนดึงสายคันธนูลูกธนูหิมะนับร้อยดอกควบแน่นเข้ามาหา แต่ละคนพ่นโลหิตเข้าใส่ลูกธนูของตัวเองตามกันไป จากนั้นร่างกายก็เหี่ยวแห้งราวกับโลหิตนั้นได้ดูดซาบพลังชีวิตทั้งหมดไป เซียนไร้ชีวิตหวังหลินรีตาแคบลงทุกคนที่ปรากฏขึ้นในกับดักนี้นอกจากดัชนีก็เป็นเซียนไร้ชีวิตทุกคนใช้ความตายเป็นค่าใช้จ่ายในการวางกับดัก หวังหลินเคยเจอสถานการณ์ย่ำแย่หลายครั้งมาก่อนแต่ไม่มีครั้งไหนที่เป็นแบบนี้ในทุกครั้งที่ผ่านมาผู้คนมักจะห่วงใยชีวิตของตัวเองแต่คนพวกนี้ไม่สนใจความตายของตัวเองเลยแม้แต่น้อย พริบตาเดียวร่างนับร้อยก็หายไปแม้แต่กระดูกก็ไม่มีเหลือแต่ตอนที่พวกเขาตายลูกธนูถูกปล่อยออกมาเป็นเสียงหวีดหวิวนับร้อย ลูกธนูหิมโลหิตร้อยดอกทะยานเข้ามาหาหวังหลินจากทุกทิศทางมันเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงร้อยเส้นเข้ามาใกล้จนหวังหลินไม่มีโอกาสหลบหลีก หวังหลินร้องคำรามฝ่ามือสร้างผนึกและผลักออกไปเรือนผมสีขาวพริ้วไหวเสื้อผ้าพัดปลิวดวงอาทิตย์สีทองปรากฏขึ้นในความมืดด้านหลังหวังหลิน วินาทีนั้นถนนสายยาวได้หายไปทั้งโลกกลายเป็นทะเลอันมืดสนิทดวงอาทิตย์ลอยขึ้นบนฟากฟ้าปลดปล่อยพลังขับไล่ความมืด แยกราตรี วินาทีที่วิชานี้ปรากฏขึ้นมาลูกธนูโลหิตนับร้อยดอกคล้ายกับผสานกับความมืดและฉีกกระจายไปพร้อมกัน เสียงดังสนั่นดังกึกก้องอย่างต่อเนื่อง หวังหลินเอ่ยเสียงดังขึ้นมาด้วยเช่นกัน ข้าเชื่อว่าความมืดมิดทั้งหลายจะถูกทำลายเบื้องหน้าแสงไฟ ข้าเชื่อว่าตัวตนทุกอย่างจะต้องสูญสิ้นไปภายใต้อาทิตย์ที่กำลังสาดส่อง ข้าเชื่อว่าความว่างเปล่าและสูญสิ้นทุกอย่างจะไม่สามารถเข้าสู่วัฏจักรการเกิดใหม่ได้ ดวงอาทิตย์รอบร่างหวังหลินเปล่งแสงสว่างมากขึ้นลูกธนูร้อยดอกพังทลายแม้แต่ดัชนีที่ฟื้นคืนเป็นครั้งที่สามยังปล่อยเสียงซี่ๆและมีควันสีดำจำนวนมากปรากฏออกมา หวังหลินสะบัดแขนร้องคำรามดวงอาทิตย์กวาดไปข้างหน้าและกระหน่ำโจมตีใส่ทุกอย่างที่ขวางทางความมืดหายไปร่างที่ปรากฏได้พังทลายไปจากการปะทะกับดวงอาทิตย์ แสงรอบด้านหายไปและกลับคืนสู่ปกติมันยังเป็นถนนยาวเส้นเดินสายลมหิมะยังคงปกคลุมพื้นถนน แต่บนเสื้อผ้าหวังหลินมีอยู่เจ็ดรูเศษลูกศรเจ็ดดอกที่ไม่ได้สลายไปในดวงอาทิตย์พวกมันแทงทะลุมาถึงร่างหวังหลิน โลหิตไหลรินออกจากปากและเขาเดินเซถอยหลังแขนขวากำหมัดและชกเข้าใส่ขอบถนนที่ถูกผนึกเมื่อกำปั้นร่อนลงไปอากาศรอบถนนยาวจึงเริ่มบิดเบือน โล่รูปทรงวงแหวนปรากฏขึ้นมาคล้ายถ้วยชามและห่อหุ้มถนนเอาไว้ก่อนที่ระลอกคลื่นจะหายไปหวังหลินเห็นเซียนชุดดำนับหมื่นคนกำลังนั่งอยู่นอกถนน เหล่าเซียนชุดดำคล้ายกับเชื่อมต่อกันผ่านพลังรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นพลังประหลาดสำหรับปิดผนึกที่แห่งนี้ เจ้าจะหนีไปไหนไม่ได้เสียงส่งบันนิ่งดังกึกก้องบนถนนเพียงเท่านั้นดัชนีที่พังทลายไปแล้วจึงปรากฏอีกครา เพื่อสังหารเจ้าข้าจึงต้องส่งพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักออกไป ระลอกคลื่นบนถนนหายไปโลกด้านนอกที่หวังหลินเห็นเริ่มพร่าเลือนจนมองไม่เห็นอะไรในอากาศเมื่อครู่อีก ทว่าในจังหวะที่ภาพด้านนอกหายไปหวังหลินเห็นว่าคนจำนวนร้อยคนในหมื่นคนนั้นได้กลืนกินเม็ดยาร่างแต่ละคนพังทลายวิญญาณดั้งเดิมคล้ายควันลอยเข้าหาถนนเส้นยาวที่ถูกปิดผนึก ขณะเดียวกันมีร่างเงาพร่าเลือนปรากฏขึ้นในสายลมหิมะทุกคนปลดปล่อยระดับบ่มเพาะขั้นผู้สูงส่งชั้นฟ้าและพุ่งหาหวังหลินโดยไม่คิดชีวิต หวังหลินมีสายตาสงบนิ่งแต่ภายในมีประกายแสงมองทะลุผ่านร่างร้อยคนที่กำลังพุ่งเข้ามาสายตาจับจ้องไปบนดัชนีที่ก่อตัวขึ้นมาใหม่และลอยอยู่นิ่งๆตรงนั้น ในเมื่อพวกเจ้าไม่ต้องการให้ข้าไปเช่นนั้นวันนี้ข้าจะไม่ไปไหนวิธีที่ดีที่สุดในการต่อกรกับดักแห่งความตายนี้คือสังหารพวกเจ้าทั้งหมดจากนั้นกับดักก็จะถูกทำลายเรือนผมสีขาวของหวังหลินเริ่มยืดยาวส่วนโคนผมกลายเป็นสีดำราวกับเส้นผมกำลังเปลี่ยนสี ภายในแววตาอันสงบนิ่งมีสัมผัสความโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นความไม่แยแสในโลกนี้และไม่แฝงอารมณ์ใดเจือปนวินาทีนี้หวังหลินเสมือนเศษน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย เดิมทีข้าไม่ได้ต้องการเดินบนเส้นทางสังหารแต่เวลานี้พวกเจ้าทุกคนต้องเจอกับการสังหารของข้าหวังหลินหลับตาราวกับเทพสงครามจุดลงมาเป็นครั้งแรกที่เขาปล่อยให้ร่างอวตารสายฟ้าสังหารเข้ามาควบคุม ทั้งยังเป็นครั้งแรกที่หวังหลินปลดปล่อยแก่นแท้สังหารและแก่นแท้ต้นกำเนิดแท้จริงซึ่งทำให้แก่นแท้สังหารและแก่นแท้จุดจบที่แท้จริงประตูออกมาด้วย